ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
และอย่าลืมแชร์นะครับ
เฮ้ยคนละแชร์แต่ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันจันทร์บ่ายๆแบบนี้แหละครับ สนุกกันที่นี่ที่เดียวที่คุยแซ่บโชว์ใน บี เค และเป็กกี้รายงานตัว
ค่ะโอ้คุณผู้ชมค่ะหยุดไปนะเสาร์อาทิตย์นะคะเรื่องแซ่บๆในวงการบันเทิงเนี่ยบอกได้เลยว่ามาจ่อรออยู่แบบไฟแทบลุกเลยฮะ
เอาอย่างนี้เอาทีละเรื่องก่อน
ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวว่าเธอคนนี้จุดๆ
ค่ะ
ตั้งท้อง
ค่ะ
ทำเอาหลายคนต่างจ้องจับผิดแถม มันมีภาพมาเหมือนว่าเธอจะมีลักษณะเหมือนตั้งท้องอยู่
ดันมีคนเหมือนพี่พีเคแล้วใส่แมสใส่ชุดคลุมท้องแล้วท้องใหญ่เลย
สำหรับสาวซาร่าคาซิงกินีเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตามที่ข่าวที่บอกว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวถูกปลดกลางอากาศเพราะว่าท้องเจ้าตัวก็เก็บตัวเงียบพร้อมทั้งตั้ง
ค่ะ
ไอ จี เป็นส่วนตัว
ค่ะ
ล่าสุดนะครับคุณแม่คนสวยมาเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังมีข่าวโดยโพสต์รูปลูกชายกับของขวัญที่คุณยายซื้อให้พร้อมกับเขียนแคปชั่นยาวเหยียดตามที่ได้เสนอไปนะ
ค่ะ
ข้อความภาพเนี่ยคำพูดของดีเจต้นหอมก็กล่าวว่าใครน่าอายกว่ากันระหว่างผู้หญิงตั้งท้องหรือผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบตื่นคาสังคมเออน่ารักดีว่ะ
ค่ะ นี่ไงฮะแล้วก็พร้อมกับแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่าในฐานะที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนะคะหน้าที่นี้มันมีคุณค่าและยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่บ่มสอนด้วยความรักก้าวผ่านสิ่งต่างๆกล้าหาญยืนหยัดเพื่อตัวเองและลูกเดินข้ามทุกอย่างไปพร้อมกับลูกมันไม่ง่ายเลยจริงๆที่เราก็สามารถทำมันได้เต็มที่อย่างที่สุดเท่าที่แม่คนนี้จะทำเพื่อลูกได้โดยไม่มีการเรียกร้องความสงสารจากใครเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีชีวิตที่น่าสงสารเรามองเห็นคุณค่าในตัวเองเรามองเห็นพลังในตัวเราเองเราแฮปปี้กับหน้าที่ของเราทุกอย่างหลอมรวมไปด้วยความ
อืม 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 หล่อหลอม
ทุกอย่างหล่อขออภัยค่ะทุกอย่างหล่อหลอมไปด้วยความรักที่มีต่อลูกสิ่งเดียวที่ต้องการจากคนรอบข้างคือคำยินดีและกำลังใจเพราะวันที่เหน็ดเหนื่อยมันก็มีวันที่ทุกอย่างไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบมันก็มีมีสุขและก็มีทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์คนหนึ่งค่ะ
อืม อ่าเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณมีคุณค่าในตัวคุณเสมอการเสียสละการยอมแลกกับอะไรหลายอย่างเนี่ยคุณเก่งและกล้าหาญมากคุณเท่ชะมัดเลยใจคุณงดงามเฮ้ยทีมงานบอกดีว่าประโยคนั้นทั้งหมดเนี่ยอันนี้ใครเป็นคนเขียนต้นหอมรู้ว่าซาร่า ซาร่าเป็นคนเขียน
ซาร่าเขียนแต่ว่าทีเนี้ยแหมนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายนะคนที่ติดตามข่าวก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นข้อความที่ดีนะคะจริงๆแล้วให้กำลังใจคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนเลยที่จะต้องรับมือกับสภาวะนี้แต่กลับกลายเป็นว่าแหมมันไม่ชัดพี่พีเคเลยไม่รู้ว่าสรุปว่าปฏิเสธหรือยอมรับหรือว่าไม่ใช่หรือว่าอะไรคือคนก็อยากให้ฟันธงไปเลยว่าใช่หรือเปล่า
อืม แต่วันนี้บ่ายวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งโจทย์
ค่ะ
อันนี้คนนี้ก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่รู้จะใช่เธอหรือเปล่าที่โดนปลดกลางอากาศ
เนี่ย ตอนนี้ก็คือกระแสนะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะไปหมดรวมถึงเธอคนนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่
เอาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกับเธอคนนี้ดีกว่าว่าเธอจะยอมปลดกลางอากาศหรือไม่
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่เธอไหมเออ
<laughs> ใช่เธอมาเอาอีกหนึ่ง
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ